มาอีกแล้วเนี่ย
ไม่ไอ้เหี้ย มันอยู่ในเรื่องเดียววะ
ไดเฮ้ย
เหี้ย
ฝั่งขวามันมีไอเซนด้วยเนี่ยไอเซนมาได้ไงวะเนี่ย
หน้าเหมือน
ไม่มันเหมือนไอ้เหี้ย Project K ราชาสีแดงไอ้เหี้ยทรงผม
ฝั่งซ้ายหน้าเหมือนไดโนเสาร์ยีดอะ
เออ
เยียเยีย
ไม่เหมือนมือมีจมูกอะไอ้เหี้ยแม่งชื่อฮิโรชิอีกเลยชื่ออย่างโหลเลย
เออ
ไอเซนนี้
ฮิโรชินักแข่งว่าวมันมาได้ไง
แม่งผิดเรื่องไอ้เนี่ย
ฝั่งซ้ายเหมือนไดโนเสาร์
ฮิโรชิกับไอเซนอ่ะเบื่อมึงเลือก
แม่ฝั่งซ้ายแม่งเหมือนเอาหน้ามาแปะแบบไอ้เหี้ยหน้า
ไอ้เหี้ยหน้าจริง
Roblox ไอ้เหี้ย
มันแม่งจมูกไม่ควรมีเลยไอ้เหี้ยมีทำควยจมูกอย่างต่ำอะไอ้เหี้ย
จากวันนั้นวันที่เธอจากไป
เหมือนเลยเหมือนไดโนเสาร์อะ
ไอเซน
ไม่รู้ทำไมตอนฉันทำตัวแปลกไงคือแปลก
โอ้ย
ไอ้เหี้ยแล้วมึงเอาไอ้เหี้ยอะไร พี่สาวคังมีวะไอ้เหี้ย
เออไอคนที่มันสอนซากามิเล่นบาสกับ
แล้วมันก็พ่อไอ้ด่าเนี่ยไอ้เหี้ย
ไอขวานี่ใคร เออไอ้เชี่ยลุงนี่อีกแกไอ้ลุงนี่กูแทบไม่เห็นรู้เรื่องไงไอ้เชี่ยโง่เอ้ยยังไง
อาเกโทระ หน้าเหมือนผู้หญิงเลยหน้าเหมือนเชฟป้อมอะ
ถ้ามัน
ไม่มึงดูจมูกพ่อไอ้ด่าดิไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยบอลดูหมอไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
เรื่องบาสยังไงฝั่งซ้ายก็ชนะไอ้เหี้ยมันเป็นนักแข่ง WNBA ไอ้เหี้ย
เออ สตรีทบาส
โอ้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่กูว่าไอ้เหี้ยซ้ายเก่งกว่า
เท็ดดี้ เท็ดดี้
<laughs> ไอ้กูว่าไอ้เหี้ยซ้ายเท่กว่าไม่ใช่เก่ง
นี่ไง
เก่งกว่ามันไม่รู้แต่ไอ้เหี้ยฝั่งขวากูเห็นบ่อย ตอนแบบที่มันสู้กันอะ
ฝั่งขวาก็ไอ้ทีม เออไอ้ทีมไอ้นี่วะเวลาคุซัน
ลาคุซัน
เฮ้ยทำไมมีทรายในกางเกงวะกูไปเล่นทะเลมาแล้วกูไม่ได้ซักเหรอวะ ทรายมันยังมีอยู่ในกางเกงเลย
เก็บไว้อะเก็บไว้
เก็บไว้เนี่ย
เก็บไว้เป็นที่ระลึก
บางแสนเนี่ย กูไม่น่าไปเล่นทราย
เอาปลูกกระบองเพชรนะ
เอาใครเอาใคร
อ่ะมึงเลือกวัยรุ่นเพชรดีไก่เหี้ยไก่เหี้ยพี่แดกไรเดอร์เนี่ยไอ้นักร้องบิ๊กแอสอะมึงเลือกใคร
ฝั่งซ้ายเหมือนวัยรุ่นเท็ดดี้
เอามาหาพ่อมึงไง
เอาหมายเลขสองเพื่อเอาหมายเลขสองหมายเลขสองหมายเลขสอง
เอามา มา
เอาไอ้เหี้ยอะไรมูราสกิบาระกู
เฮ้ยหมายเลขสองตึงกว่านะ
ไอ้ หมายเลขสองเออเอาหมายเลขสองเดี๋ยวาอยู่ทีมเซนทิตนะเว้ย
ไอ้เหี้ยเรื่องปาฏิหาริย์กูโดนหมาตบไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเดินกัดไอ้ติดเชื้อพิษสุนัขบ้าตายอ่ะหมาชนะไอ้เหี้ย
มิโดริมะมิโดริมะ
มิโดริมะมิโดริมะ
มิโดริมะ
ระยะของฉันล่ะคือทั้งสนาม
โอ้โห เหี้ยโคตรเบียว
ไม่ได้บิน
ไม่ฝั่งซ้ายมึงเอาอะไรมึงเอาเหี้ยอินุยาชะ
แต่เพิ่ม เออมันเอาอินุยาชาผมดำมา
<laughs>
ใครเนี่ยมันใครวะไอ้สัตว์ทั้งคู่เลยเนี่ยมึงใครเนี่ย
ไอ้เหี้ยมันเคยโผล่มาในเรื่องด้วยวะ
อารากะไอ้อา มาซาโกะอารากิมึงกับไอ้เหี้ยโคจิโร่ฟูรุฮาชิ อ่ะกูว่ากูเอาอินุยาชะดีกว่าถ้าเป็นหมาป่ามากัด ชนะ
กูจบแม่งไอ้เทสสื่อสองแม่งชนะแน่เลย
เออเหมือนเลขสองนะมึงคอยดู
เดี๋ยว อันนี้มันตัวประกอบวะเนี่ย มันตัด
กิกี้ไอ้เหี้ย
ออกมาเว้ย
ฝั่งซ้ายอะกีกี้ฝั่งขวาโค้ช
ไอ้ฝั่งซ้ายแม่งกิกี้
ฝั่งขวาคือโค้ชเลยเฮีย
เออ
อ่ะเพื่อมึงกูให้มึงเลือกระหว่างไอ้เหี้ยทรงรอดอกับไอ้ทรงหมอย
ไอ้เหี้ยกูแม่งเลือกส่งดอลลาร์
มึงเลือกใคร ดอลลอ
ส่งดอลลาร์ ไอ้เหี้ยคามิคามิคา
ทรงดอลลอ
แม่งเหมือนเสพยาเลยไอ้เหี้ย
มิคามิ ฝั่งซ้ายซ้าย
ปื้มขวาร้ายซ้ายดีนะแม่
เนี่ยหัวเราะใต้ดีไปเลยไอ้เหี้ย
พี่มึงใครเนี่ยไอ้ฝั่งซ้ายเนี่ยเฮียซาโตชิไหนอะ
คนซ้าย ชื่อเหมือนเจ้าของปิกาจูอะ
ไม่มันอยู่ในทีมไอ้นี่อยู่ในทีมเซรินนะเว้ยอยู่
ตา
ซาโต
อ๋ออ๋อกู
ชี้
ชิอะ
จำได้ละ
พองอะ
จำได้ละไอ้เหี้ยไอ้ฝั่งซ้ายมีปิกาจูเพิ่มกูเลือกฝั่งซ้าย เป็นซาโตชิเหมือนกัน
ซ้ายมีห
เป็นซาโตชิ
ตอนล่างออกจากรอดอใหม่ๆอะ
อันนี้คุโรโกะสองแล้วก็โค้
ำไอ้
ไอโฟ
ช
เหี้ยใคร
ไอโฟไอโฟ
ของเด็ก
เอาลุงอ้วน NTR เลย
ไอ้นี่ไอ้โค้ชทีมพิเศษอะไอ้เหี้ยโค้ชทีมพิเศษกับไอ้คุโรโกะสองอะ
เออ แม่งลุงอ้วน NTR เลย
ปื้มมากูให้มึงเลือกระหว่างไอ้เหี้ย ไอ้ผอมแห้งกับไอ้เหี้ยอ้วนเนี่ยมึงเลือกใคร
เออมึงเลือกระหว่างไอ้ผมขาวหรือว่าลุงอ้วน
ไอโฟไอโฟ
NTR
อืมในเรื่องผมขาวมึงอยากโดนเย็ดไอ้เหี้ย
คนซ้ายตาเหลือ ทำไมตาขาวมันเยอะ
วากา วากามาสึอ๋อวากามาสึอะโคกิ แล้วก็โคโกกิ ไอ้ยโกกินะเพื่อนถ้าเป็นกูอะมันเป็นแป้งโก
แป้ง แป้งโกกิ
เออไอ้เหี้ย
โอ้โห
วิโดริมะวิโดริมะ
มาเรามาเลือกใช้เหตุผล เพื่อมากูมาเลือกไอ้แป้นกับไอ้คิวซัง
วิโดริมะไอ้เหี้ย
ไม่เรามาเลือกใช้เหตุผลไว้เราต้องเอาตามเรื่องนี่ไอเซนนะเพื่อนไอเซนกับไอเซนไอไว้อะมึงเลือกใคร
เออ
เออ
ไอไว้ไอไว้ดีกว่าไอไว้
เออ ไม่ เฮ้ยพี่จงไข่เล่นเล่นบาสเก่งมากค่ะอะไรเงี้ยเออ
ชินเนี่ยชินสุเกะซอง ชินสุเกะ
ยี่สเกตสอง
ชินสุเกะซอง
จงไข่คิมูระวะเนี่ย
จงไข่ซอง กูว่าระหว่างไอ้เหี้ยจงไข่กับไอเซนนะ มึงว่าสักตัวใครนะ
เออ กูไม่เรียกจงไข่เลยกูเรียกจงไข่
ตรงไข่ ตรงไข่
กูเลือกจงไข่กูเลือกไอ้
เออ
ชินชิสุเกะซอง โค้ชไหนอะไรไอ้เหี้ย
ตัดโค้ดออกดิมึงเรียกกูขวาดิ
โค้ชกับไอ้เหี้ยนั่น อ่ะกูให้มึงเลือกระหว่างโค้ชกับแป้งแป้งโกกิ แป้งทอด
แป้งมาเอาไปทอดกินได้เว้ย
นี่ไงสุดยอดเพิ่ม
เฮ้ยเด็ดสื่อเด็ดสื่อหนองเด็ดสื่อหนองซ้ายซ้ายซ้าย
ไอ้เพิ่มเออเอาหมายเลขสองเอาหมายเลขสอง
มา
เออโดนกัดแม่งก็ตายหมดอ่ะไอ้เหี้ยแม่งติดพิษสุนัขบ้าตายไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยโคโลโกะโคโลโกะโคโลโกะ
โลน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 
อ่ะปื้มไม่มึงใจเย็นมึงเลือกระหว่างไอ้เหี้ยหัวฟ้ากับไอ้โลนอ่ะ มี
ผมเรียกไอ้โรนแน่เลย
ฝั่งขวามีสองตัวนะไอ้เปิดมึงคิดดูดีๆ ฝั่งขวามีสองตัวนะมึงคิดดูดี
มันโดนลุมโดนลุม
มันลุมได้เว้ยคุโรโกะนี่มันต้องมีเพื่อนช่วยเว้ยมันทำแต้มเองไม่ได้เว้ย
ๆลูกมันวิ่งหนีนะไอ้เพิ่ม สู้ไม่ไหวแบบนี้มาสองตัว
โดนโดน โดนเช็คนะเว้ยอย่างเงี้ย
แม่งมึงเห็นไอ้โรนมองหน้าแม่งก็กลัวอะ
เออกูรู้ว่าไซตามะไอ้มาจากไหนวะ
เหมือนไอ้เนี่ยเหมือนไอ้มนุษย์ดาวต้นหอมอะไอ้ที่มันดมดมไอ้เนี่ย ดมน้ำมันอะ ที่มันดมน้ำมันรถอะมนุษย์ดาวต้นหอมอะมึงลองเปิดภาพเลยมึง
มนุษย์ดาวต้นหอม
เดี๋ยว
เฮ้ยมึงมึงลองไปเปิดแท็บดูดิเปิดอีกหน้านึงอะไอ้มนุษย์ดาวต้นหอมกูโคตรชอบเลย กูอยากตบหัวจริงๆเลยไอ้เหี้ยไม่รู้อะ
ดอกต้น
ไม่มึง เนี่ยนะไอ้เนี่ยน่ะไอ้นั่นแหละไอ้เด็กเหี้ยนั่นน่ะ ไปดูที่แม่งดมน้ำมันรถดิเหี้ยมึงกดเข้าไปดูมันดมน้ำมันรถไอ้แบบ
โอ้ยเหี้ยไอ้เหี้ยเด็กที่มันโดนมันรถไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยไม่โคตรเหี้ยเลย
ไหนวะ
มนุษย์ดาวต้น
แต่มันหอมจริงๆเลย
ไอ้โถ
ไม่เดี๋ยวเพี้ยนะมันรถ
ไอ้โชว์ว่าเด็กคนนั้นเคยโชว์เว้ย
หน้าเหมือนไอ้ซันมากเลย
ไอ้ชูมันใช่เลย
เฮ้ย
เอาไอ้เหี้ยแม่งเอาน้ำไม่ตอบสนองเลยไอ้สัตว์คือเหี้ย
ไอ้เรื่อง ยอมรับคุกกี้อะ
มนุษย์ต่างดาวไอ้เหี้ยเลย มนุษย์ต่างดาว
ไอ้ดูคลิปที่แม่ง
ดาวต้นหอม
มนุษย์ดาวต้นหอม มนุษย์ดาวต้นหอม เป็นเอเลี่ยนตัวแรกที่เหล่าตัวเอกของเราได้เจอในเกมร่างของกัน
กูอยากชอบเลย
หอมหอมหอม
ในตอนที่เป็นเด็กจะมีขนาดตัวที่ใกล้เคียงกับมนุษย์แต่ในร่างที่โตเต็มวัยเป็นผู้ใหญ่แล้ว
ออนเนียน
ตัวจะโตกว่ามนุษย์เล็กน้อย มีนิสัยที่ค่อนข้างดีเลยทีเดียว หากเทียบกับเอเลี่ยนตัวอื่นภายในเรื่องนะครับ เพราะว่ามันไม่หาเรื่องใครก่อน และต้องการเพียงอาศัยอยู่ในโลกอย่างสงบสุขแต่หากว่าต่อสู้กันมาแล้วก็มันก็ดุร้ายใช้ได้
ออนเนียนออนเนียนเอเลี่ยน ชื่อว่า
ออยเอเลี่ยนอะ
เลยสามารถงอกกรงเล็บออกมาใช้โจมตีเป็นอาวุธได้ พวกเขาเหล่านี้นะครับชื่นชอบต้นหอมเป็นอย่างมาก และต้นหอมก็เป็นของที่
มันนั่งดมแม่งเด็กเหี้ยไอ้สัส อ่ะงั้นเรา
มนุษย์
เอองั้นก็เลือกแล้ว
จะชนะ
มนุษย์ดาวต้นหอมชนะคุโรโกะไอ้เหี้ย แล้วมึงว่าถ้ามันในเนี่ยถ้ามันแข่งกันชักว่าวอะเนี่ยนะอ่ะผู้ชายกับผู้หญิงว่ามึงเลือก ลองเลือกด้วยเลือกด้วยความ
ใช่
สงสัย
หลากหลาย
สงสัยผู้ชายเป็นแบบ เอ้ย
เออเลือกเฮีย
มันเจอต้นหอมเดียว
มนุษย์ดาวต้นหอมอะนะ เฮ้ยมันปัดเป๋ทั้งคู่ไอ้พวกมึงเลือกอะ
ฮาตาเกะคาคาชิ
อ่ะมึงเลือกไอ้ออมไอ้ออม เออไอ้ออมกับไอ้เนี่ยไอ้ขวา
ไอไอไออันนี้คาคาชิปัจจุบันนะเว้ยอันอนุคาคาชิตอน <laughs> ยังไม่ตาบอดอะ
คาชีพ่อมา
นี่ไงโอบิโตะฝั่งขวาเพิ่ม ให้มึงเลือกระหว่างไอ้เหี้ยทอมหัวไก่ไอ้ทอมหัวไก่เอาไอ้ออมไอ้ออม
<laughs>
เลือกไอ้กระเลือกไอ้เหี้ยกระเทยกับไอ้หัวหมอยมึงอะ
เลือกเอาไอ้หนึ่งดีกว่าเว้ยเนี่ย
ไอ้หนึ่งอะ
ริโอมิซูบิชิ
อย่าง เออเทปเปเซโยชิ กับ อิคิชินเนบุยะอะเบิ่มชื่อเท่กว่า เทปเปมันคล้ายๆไอ้เทมเป้อะนะกล้ามแดกกูไม่ชอบ
คนซ้ายหน้าเหมือนไอ้ปื้มเลยคิ้วหนามาเยอะเลย
<laughs>
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวกู
เอ้ยเหมือนกันเลย ฝั่งขวาเหมือนครูโอ๊ตอะไอ้ยฝั่งซ้ายเหมือนครูโอ๊ตอะเมื่อกี้
คนขวาเหมือนเกย์อะเกย์เขมรอะ
เอาอาคาชิ อาคาชิไม่ว่าอาคาชิอาคาชิ
เก่งเขมรพ่อมา คาคาชิอะ
เหมือนเหมือนเนี่ยหน้าเหมือนในเอเอ อินุยาชะบูมเอาอินุยาชะเอาฝั่งขวาอารากิ
อินุยะ รอดอรอดอ
กูไม่เป็นกูกลัวไอ้โจโจ้หลุดมาจากเรื่องโจโจ้
เออ
เฮ้ย
เหี้ย
เพิ่มไอเอาไอ้กัปตันซึบาสะดีกว่าฝั่งขวา
จะตัดหรือว่าสายใช่ สุดคิววันนี้ไอ้เหี้ย
นี่ นี่ฝั่งขวามันไอ้นี่ดีกว่าไอ้ฝั่งขวามันคุโรโกะสอง
คิ้ว คิ้วเหมือนตะเกียงอลาดินอะ
เหมือนลูกออสเลยไอ้เหี้ยตังคิวอะ
คิ้วเหมือนลูกออส หน้าม้าแบบหน้าม้า
คือกูว่ากูเลือกไอคิวหนาไว้ reference มาจากกูนั่นไอ้เหี้ย
ตัวกีกี้อ่ะฝั่งขวาตัวกีกี้ฝั่งซ้าย
เอาเอาปิกาจูหรือว่าแว่น
อะไรอ่ะมึงเอามึงอยากจับโปเกมอนหรือจะเอาไอ้เฮียแว่นเนี่ย
เออ มัน
เอไว้เอไว้
มี ไอ้ไว้ชนะไม่รอด อ่ะมีไอ้หนึ่งกับไอ้โต๊ดฝั่งซ้ายไอ้โต๊ดฝั่งขวาไอ้หนึ่ง
เออ ไอตัว ไอตัว
ไอ้เดี๋ยว
เอามนุษย์ดาวต้นหอมเพิ่มเอามนุษย์ดาวต้นหอม
มันก็ไม่มีมนุษย์แต่ต้นหอมอยู่สองตัวเลย
เอาฝั่งซ้ายคือมนุษย์ดาวต้นหอม original มีไอออมกับไอพี่แดกไรเดอร์ ไอนักร้องบิ๊กแอส
แยกไรเดอร์
นุ้ยชากับโจโจ้มีเยอะ
เย่เย่จะจกเว้ย
ตอนนี้ที่หนึ่งเดาไม่ยากแล้วเว้ยยังไงก็มนุษย์ดาวต้นหอม
ไอ้สัส
บอกเลย
ไม่งั้นไปสู้กับหมาก่อนเดี๋ยวไอ้
เอาก็เออที่ เอาไอ้ ไข่ตองคือไข่ตองกับไอ้โต๊ด
เออ เหี้ยคู่เลยสัตว์ เออ ไว้ไว้ อุ้ยไอ้เหี้ยไม่ต้องเลือกเหี้ยเลย เนี่ยเอาหมาไอ้เหี้ย
มนุษย์ดาวต้นหอม
เฮ้ยควายเอามาเหี้ย
พี่แดกไรเดอร์ โจไข่ตองเพิ่มโจไข่ตอง
อุ้ย ไอ้ไฟมาทำหมา ไอ้ไฟมาทำหมาเอาไอ้เหี้ยเลยวะ ไอ้ไว้กิน
เอาหมาอ่ะหมา เอ้ยเออว่ะแต่คนจีนมันกินหมานะเว้ยเรียบร้อยพลาดแล้ว อ่ะเพิ่มกูเป็นกูกลัวมนุษย์ดาวต้นหอม
เออ หมาก็
มนุษย์ดาวต้นหอมขนาดน้ำมันมันยังดมเลยทำไมหมามันจะแดกไม่ได้วะ
เดี๋ยวทำไมอยู่ดีเรื่องมันตอนท้ายไม่กลายเป็นอย่างนี้วะ ไม่ตอนสุดท้ายหมามาแล้วกับเพจมนุษย์ต้นหอมว่ะ ไม่ยินดีหมามันไป ไม่ตอนสุดท้าย
มึงลองเปิดโหมดเลยเปิด โหมดเปิดโหมด
ไม่ต้องเลือกเฮียแล้วไอ้ตัดเอาชนะอะไรอ่ะ ไปกู
ที่สำคัญที่สุด ถึงขนาดที่ถ้าถูกทำให้อยู่ในอันตราย แล้วต้องการรอดชีวิตเนี่ยเขาจะพูดว่าเดี๋ยวจะให้ต้นหอมนะ เวลาที่ถูกทำให้หวาดกลัว จะมีของเหลวมีกลิ่นเหม็นไหลออกมาจากทั้งตัว ชะตากรรมของสองพ่อลูกคู่นี้จบลงอย่างน่าเศร้าเริ่มจากคนลูกที่ถูกสังหารโดยกลุ่มผู้เล่นการศึกที่คิด
มึงลองไปหาคลิปอื่นดิคลิปที่มันดมแบบใกล้ๆอ่ะที่คนเขาไปถ่ายเจอมันแล้วมันตกใจอ่ะมึงลองกดดอกเลยกดเลื่อน
ว่านี่เป็นเพียงรายการทีวีเลยกดปืนใส่เต็มแม็กกันเลย
เลื่อนลงมา ค่อยๆหา
เมื่อผู้เป็นพ่อเห็นลูกเสียชีวิต
มึงเขียนเออน่ะมึงไปดูดิมนุษย์ดาวต้นหอม
เหี้ย ไหนวะ
นั่นน่ะนั่นน่ะมึงเห็นไหมหัวใหญ่ๆอะ
เนี่ยนะ
เออนั่นแหละมนุษย์ดาวต้นหอมอ่ะ
มนุษย์ดาวต้นหอม
กูเคยเห็นคลิปที่แม่งร้องไห้
มนุษย์ดาวต้นหอมถือเป็นเอเลี่ยนตัวแรกที่เหล่าตัวเอกของเราได้เจอในเกมล่าของกันสึในตอนที่เป็นเด็กจะมีขนาดตัวที่ใกล้เคียงกับมนุษย์ แต่ในร่างที่โตเต็มวัยเป็นผู้ใหญ่แล้วตัวจะโตกว่ามนุษย์เล็กน้อย มีนิสัยที่ค่อนข้างดีเลยทีเดียว หากเทียบกับเอเลี่ยนตัวอื่นภายในเรื่องนะครับ เพราะว่ามันไม่หาเรื่องใครก่อน และต้องการเพียงอาศัยอยู่บนโลกอย่างสงบสุข แต่หากต้องต่อสู้ขึ้นมาแล้วก็ มันก็ดูร้ายใช้ได้เลย สามารถงอกกรงเล็บออกมาใช้โจมตีเป็นอาวุธได้
มนุษย์ดาวต้นหอมไหม
พวกเขาเหล่านี้นะครับชื่นชอบต้นหอมเป็นอย่างมากและต้นหอมก็เป็นของที่สำคัญที่สุดถึงขนาดที่
คือ คือเหมือนมันมีคลิปหนึ่งอะที่มันไปเจอตอนที่แม่งดมน้ำมันแล้วแม่งร้องไห้อะ
กูหาไปเฮีย
เออนั่นน่ะดูดูคลิปแอปเปิลนี่คลิปแอปเปิล เออคลิปแอปเปิลน่ะที่แม่งเหมือนจะร้องไห้มั้ง
อ๋อเนี่ย กินเนี่ย กินแล้วมันอิ่มกว่ามาดมอีกรู้ป่ะ เออ
เอามาใส่เนี่ย
ได้มีอนาคตดีๆ
มันดมทุกอย่างเลย
กินนะอ่ะนะ อ๋อเนี่ยกินเนี่ย กินแล้วมันอิ่มกว่ามาดมอีกรู้ป่ะ เออ จะได้มีอนาคตดีๆ กิน
เออ มนุษย์ต้นหอมไหม คือกูอย่างชอบเลย เออดูดูคลิปขวาสุดดิคลิปขวาสุดอะที่มันใส่เสื้อสไปเดอร์แมนอะเว้ยอันบนอะ
ไหนวะ อ๋อเหี้ยมันคลิป
เฮ้ย ไอ้นี่ใครเนี่ย
ลาต้นหอม ไอตอนวะเนี่ย
โตนพ่อไอ้โตน
ไอตอน
มึงเม้นนี้ใช่ใช่หมีป่ะใช่หมีป่ะ ที่พอยสามเป็น
โอเค วันนี้ซื้อขนมให้เจ้ามนุษย์ดาวต้นหอม
เนี่ยนี่ดูดิ
เอาไปกินซะนะ แล้วเลิกไปดมน้ำมันที่ถังได้แล้ว น้ำมันหมดทุกวัน เลิกได้เลิก ถ้าเลิกไม่ได้ เดี๋ยวกูไปดมแทน ตามนั้นแหละ โอเค วันนี้ซื้อขนมให้เจ้ามนุษย์ดาวต้นหอม
เอาเดี๋ยวกูหา
เอาไปกินซะนะ
มันดาวต้นหอมเดี๋ยวกูส่งไว้ให้
แล้วเลิกไปดมน้ำมันที่ถังได้แล้ว น้ำมันหมดทุกวัน เลิกได้เลิก
รุ่นเต่าต้นหอมไหม เดี๋ยวกู เดี๋ยวกูลองหาคลิปดู
ไอ้อย่างชอบเลย
ของเราได้เจอในเกมล่าของการซื้อในตอนที่เป็นเด็กจะมีขนาดตัวที่ใกล้เคียงกับมนุษย์แต่ในร่างที่นี้เต็มแม็กกันเลยเมื่อผู้เป็นพ่อเห็นลูกเสียชีวิตตอนมนุษย์ดาวต้นหอมมนุษย์ดาวต้นมนุษย์ดาวต้นหอม
ใช่วะไอ้เหี้ย นี่แม่งดมน้ำมันแล้วแม่งหันมาหา มันอมน้ำมันไหนทำอะไรวะ
<laughs> กูชอบมนุษย์ดาวต้นหอมขนาดนั้น
มือเต่าต้นหอมเลย ไม่โคตรเหี้ยเอามาตัดเป็นไอ เอามาตัดเป็นไอ้เหี้ยเฉยเลยตัดไอ้เหี้ย
มัน
ตัวแรกที่เราตัวเองของเราได้เจอในเกมล่าของการซื้อในตอนที่เป็นเด็กจะมีขนาดตัวที่ใกล้เคียงกับมนุษย์ในร่างที่โตเต็มวัยแล้วตัวจะโตกว่ามนุษย์เล็กน้อย
โคตรเหี้ยเลยไอ้เหี้ย กูจะร้องไห้อะเนี่ย
เรื่อง